สบายดีเนาะ FC ทุกคน วันนี้บ่าวตองก็จะมาสาธิตวิธีดำนาให้เบิ่ง บางคนก็ที่ว่าอยู่ชนบทก็เป็น แต่ว่าบางคนอยู่ในเมืองก็ยังบ่เป็นก็มีเนาะ แต่ว่าวิธีดำนาเนาะ อันนี้ก็จะดำนา ดำนาปี ตัดกล้า บางคนก็เอามาพาดใส่นี่เนาะ แต่ว่าบ่าวตองจะบ่พาดเนาะ จะจับแบบนี้เอา กล้าที่เฮาจะเอาไปดำก็จีกมาจากนี้เนาะ จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณว่านับให้เบิ่งกันเนาะ 2 4 6 8 8 5 10 ต้นเนาะ ต้นข้าวประมาณนี้เนาะ วิธีดำ เฮาก็จับเอา จับนี่เด้อ เห็นอยู่บ่ จับหม้อๆ เด้อ เห็นบ่ วิธีจับเฮาก็จับฮากมันเนาะ ฮากข้าว แล้ววิธีปักดำเฮาก็จะปิ้นเอามือไปข้างหน้าเนาะ เวลาเนกลงตมจะเป๊บ เอาไปเนิงๆ ไปหน่อยนึงเนาะ จะบ่ปักซื่อ เนิงไปหน่อยนึง เพื่อว่าจับ จะพยายามจับให้ถืกที่ว่าฮากมันจึงจะบ่หักเนาะ ถ้าเฮาจับสูงที่ มันจะเฮ็ดให้กกข้าวตายเนาะ ถ้าว่าจับสูงประมาณว่าเท่าไหร่ 3 เซนบ่เนาะ เวลาเฮาเน้นลงไปแล้วมันจะทบกกข้าว ทบแล้วเฮ็ดให้กกข้าวตายเนาะ วิธีก็ให้จับฮากแบบนี้เด้อ หม้อๆ เด้อนี่ บ่ฮู้ว่าบ่าวตองจะดำงามหรือบ่งามเนาะ มาเบิ่งนำกัน ว่าบ่าวตองก็บ่ไวปานใด เห็นบ่ หม้อๆ นี่เด้อ ช่วงดำนี่ พอละวะ มันจะคักจะได้เด้อ บางคนเพิ่นก็ได้เห็นว่าตามแบบเดียววิธีเดียวเนาะ วิธีดำกะซุ่มมาหม้อๆ เด้อ บางคนก็จะดำแบบนี้เนาะ ดำแบบเลียนมา นี่ แล้วก็ช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้เนาะ แต่ว่าบางคนที่ว่าบ่สร้างมันก็จะเฮ็ดให้เป็นฮ่องเป็นทาง แต่ว่าวิธีบ่าวตองจะดำแบบนี้ สับเนาะ สับตรงกลางนี่เด้อทุกคน แถวที่สองนี่เนาะ จะมาสับวางกลางนี่จะบ่ให้ครึ่ง บ่ให้ซื่อเดียวเนาะ จะมาลงตรงกลางจุดนี้ เพื่อว่ามันจะได้เสมอเดียว เนาะ หรือว่าระยะห่างประมาณว่า 20 เนาะ หรือว่า 20 เซน ประมาณว่าคืบหนึ่ง ระยะนี้ ให้มันเสมอกัน แต่ว่าบางคนก็ดำไว แต่บ่าวตองนี่ก็ดำพอดี ก็บ่ช้าแล้วก็บ่ไว แต่ว่าบางคนก็ที่ว่าคันถ้าอยากให้ไวบ่ต้องค้ำเนาะ บางคนจะเอาศอกนี่ค้ำเข้านี่ จะพาให้มันให้ช้าเนาะ แบบนี้จะพาให้ช้าเนาะ แต่ว่าผู้ที่เขาเจ้าเฮ็ดไวชำนาญแล้ว เขาเจ้าจะบ่เอาแขนยองเข้าเลยเนาะ เขาเจ้าจะเอายกแขนขึ้นเลย ต้องค่อยไว ตุ่มมาหม้ออยู่ว่า จ้อมๆ อยู่มาหม้ออยู่บ่เนาะ ก็จะประมาณนี้ ถือว่าขอขอบใจทุกคนที่ติดตามคลิปบ่าวตองดำนาเนาะ ขอขอบใจเด้อทุกคน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ โอเค.